สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว แผ่น วี ซี ดี ภาพยนตร์เรื่อง Confession of Pain หรือชื่อภาษาไทยว่าคู่เดือดเฉือนคม สติกเกอร์ก็จะเป็น Rose Video ซึ่งพอใช้ถึงแบบใหม่ เปลี่ยนจากสติกเกอร์ Rose Video เป็น Rose Media ซึ่งเป็นแบบใหม่ในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ โลโก้ Rose Media and Entertainment ซึ่งพอใช้ในปลายปี สี่เก้า ดับเบิลยู พี เอ็ม Film International ซึ่งพอใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ไปจนถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ต่อมาเดือนกันยายนปีเดียวกัน บริษัท ดับเบิลยู พี เอ็ม และ Rose Media เป็นบริษัทเดียวกัน ในเดือนสิงหาคมนี้ Media Asia วิดีโอซีดี ภาคไทย ราคาปก หนึ่งร้อยสามสิบ บาทเหมือนเช่นเคยนะครับ ดูสันปก เลขรหัสแผ่นของ Rose Media ก็คือ หนึ่งสี่สองเจ็ดหกห้า Confess Confession Confession of Pain คู่เดือดเฉือนคม โลโก้วิดีโอซีดี ดับเบิลยู พี เอ็ม Film และ Rose Media เพราะว่ามันไม่ค่อยสลับกัน มีเรื่องย่อ เจ้าของลิขสิทธิ์ Media Asia ผู้ได้รับอนุญาตลิขสิทธิ์ ดับเบิลยู พี เอ็ม Film ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายโดย บริษัท Rose Media and Entertainment จำกัด และก็มีที่อยู่ของบริษัทและโทรศัพท์ อุ๊ยช่วย และที่อยู่ของบริษัท หมายเลขโทรศัพท์ แฟกซ์ และก็ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ประเภทวิดีโอซีดี ปริมาณ สอง แผ่น วิธีการใช้ใช้กับเครื่องเล่นวิดีโอซีดี ข้อแนะนำในการใช้ใช้คมใช้ชมเพื่อความบันเทิง คำเตือนอย่าเก็บใกล้ความร้อน วันเดือนปีที่ผลิตก็คือ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ เมื่อช่วง สิบหก ปีที่แล้ว ก่อนหลังวันแรงงาน ก่อนวันฉัตรมงคล วันวิสาขบูชา เอ้ย วันพืชมงคล วันวิสาขบูชา นะครับ ใบอนุญาตก็คือ คู่เดือดเฉือนคม บริษัท Rose Media and Entertainment จำกัด เลขรหัส อัดศูนย์หนึ่งแปดแปดหนึ่ง ทำห้าศูนย์ รับรองสำเนาถูกต้องและอนุญาตกรุงเทพหมึกสีน้ำเงิน เราจะมาดูนะครับ แผ่นให้ดู แผ่นคล้ายๆกับ แผ่นไม่เหมือนกับแผ่นแรก เป็นแผ่นรูป โทนี่เหลียงเฉาเว่ย โทนี่เหลียงเฉาเว่ย เอ้ยไม่ใช่ เหลียงเฉาเว่ย มีภาคไทย ดิสหนึ่ง โลโก้โรสมีเดีย เอ้ย โรสมีเดีย ดับเบิลยู พี เอ็ม ฟิล์ม มีเดียเอเชีย และวิดีโอซีดี และก็สแตมป์บริษัทโรสมีเดียแอนด์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดววววววไว้อ่านเองนะครับ ซึ่งดูแผ่นก็คือ ยังใหม่นะครับ ดูได้อย่างแน่นอนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แผ่นสอง เพิ่มเติมนี้ไปอ่านเอง แผ่นสอง ปกรูปทาเคชิทานิคานิชิโร่ ดูแผ่นนะครับ ใหม่นะครับ ดูได้อย่างแน่นอนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่สะดุดนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ